เป็นไงแต่งตัวเท่ไหมเท่ไหม ฮืดใส่แว่นได้ อ๋อ ไม่ใช่แล้ววันนี้จะพาไปจีบสาวไทยใหญ่สาวไทยใหญ่ขายน้ำปั่นสวยมากเลยนะ รอรอรอดูกันวันนี้มีตังอยู่ห้าสิบบาท <laughs> ไปจีบสาว ไปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go
เชียงใหม่ก็แบบนี้แหละครับ นอกจากรถจะติดแล้วแดดก็ร้อนมากๆครับ ร้อนแบบร้อนจัดๆเลยอ่ะ ครับผม ไปกันเลย ตรงนี้รถติดมากเลยครับ ตอนนี้มารออยู่รออยู่เพื่อที่จะได้เจอสาว เราก็รอได้ แดดร้อนเราก็รอได้ ไม่มีปัญหาไปกันเลย เขาบอกว่าอยากขับรถเร็วนะครับ เร็วไม่เร็วก็ดูเอาเองเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงแล้วนะครับ น้องเขาบอกว่าทำงานที่ ในบิ๊กซีนะครับ ถ้าผมมาไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ โอ้กว่าจะหาที่จอดได้ แต่ยังหาร้านน้องไม่เจอนะครับ น้องเขาบอกว่าน้องเขาทำงานอยู่ข้างหลัง แต่ผมมาข้างหน้า โอ้โห
นี่นะครับที่ แฟนเพจหลายคนแนะนำมาว่าสวยนักสวยหนานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อแสงแก้วค่ะ
เปิดหน้ากากโชว์ความสวยหน่อยได้ไหม เปิดหน้ากากหน่อย
แม่ลืมมาอยากเห็น
<laughs> แน่ใจแน่ใจ อันนี้อยากเห็นมากๆเลยนะว้ายงามมากเลยนะครับ
สวัสดีเจ้า
มามาทำงานที่นี่นานหรือยัง
แก้มมีแต่แก้ม ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
คนมีแก้มนั่นแหละคนน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นคนที่ไหนครับ
มองยังไงเป็นคนเอ่ย
แล้วเป็น
นางฟ้าชัดๆเขินตัวเอง
<laughs> นางฟ้าต้อง <laughs> มันต้องอยู่บนสวรรค์สิ
จ้า
อันนี้นางฟ้าตกดินใช่ไหม เอาหน้าลงก่อน ก็
ใส่หน้ากากเดี๋ยวติดโควิด
โอเค โควิดใช่ไหม มีเมนูอะไรในร้านนี่อะไรอร่อยที่สุดครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ โดยเฉพาะแม่ค้า
<laughs> ถ้างั้นเอาแม่ค้าเอาก็แล้วกัน
กินอะไรดีคะวันนี้
มีอะไรแนะนำล่ะ พี่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนั่นน่ะ
อ่า signature ที่นี่ก็เป็นชาพยอมค่ะ คือชาไทยนั่นเอง
ชาพยอมนี่เจ้าของเป็นภาพพยอมใช่ไหม
อ่า อันนี้โทรถามไหมคะ เบอร์อยู่หน้าร้านค่ะ
<laughs> ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวถ้างั้นพี่เอาอะไรดีเอาเป็น เอาเป็นโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่แก้วแต่กลับบ้านนะ
ไม่ต้องแดกค่ะ โอ้พูดได้ไหม
<laughs> โอ้แม่ค้าน่ารักมากเลย ครับผมถ้างั้นเอาเป็นโกโก้ครับ
ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
โก้เนาะ เอาหวานปกติไหมคะ
หวานปกติครับเพราะว่าพี่เป็นคนที่หวานอยู่แล้ว
หวาน
พี่เป็นคนที่เด็ด
หวานปกติแต่ว่าคนสั่งไม่ปกติเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ถ้าหวานพิเศษนี่ไงใส่ไข่เหรอ
ค่ะ
ถ้าหวานพิเศษนี่ใส่ไข่
สองฟองค่ะ
สองฟอง คนสวยทำอะไรก็ต้องอร่อย อยู่แล้วแหละ
จ้า
มั้ง ซื้อกินบ่อยๆนี่เบาหวานขึ้นนะมั้งเนี่ย ทำไวมากเลย
เดี๋ยวไม่ทันใจลูกค้า
แม่ค้าขาวมากเลย ต้องไปรับจ็อบพิเศษแล้วเนี่ย ไปเป็นนางแบบ
มีงานอะไรให้ไหมคะช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะ
พี่พี่ก็เย
ช่วงนี้ร้อนมากเลยไม่ใช่อากาศร้อนนะ
<laughs> ร้อนร้อนอะไร อากาศหรือว่าเงิน
ได้แล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้ยน่ากินมากเลย
โกโก้เจ้า
น่ากินเท่าๆกับคนขายเลย อยากจะรู้ว่าถ้า พี่ต้องซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้ถึงจะแถมคนขายอ่ะ
โอ้ยอันนี้โทรถามแม่ไหมคะโทรศัพท์อยู่ไหน
<laughs> ถามแม่เลยเหรอ ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นถามแม่เลยเหรอ
เดี๋ยวโทรถามแม่ให้ค่ะ
เมื่อกี้นี่พี่หลงทางแบบหลายรอบมากเลยนะ
ก็น้องบอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ก็เลี้ยวขวาไง แต่มันมาไม่ถึงสักที
ก็ว่า ทำไมถ่ายร้านไก่ย่างห้าดาวมันใช่ที่เดียวกันไหม
<laughs> พี่ว่าต้องอร่อยแน่เลย
แซ่บค่ะแซ่บหลาย
เดี๋ยว ขอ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 ฝากช่องเราหน่อย ฝากคนอื่นติดตามหน่อย
ค่ะหมายถึง ช่องอะไรคะช่องพี่ชื่อช่องอะไร
เออ อ้าว
<laughs> อะ ไร
เจ CBL
อ๋อนึกว่า เอส พี ดี โอ ไม่ใช่
เอฟ พี ดี คืออะไร
เอาไม่รู้จักเหรอเขาดังจะตาย
ไม่รู้จัก อะไรนะ
สไปซ์ไงพี่สไปซ์ไง
อ๋อ พี่สไปซ์เหรอ กินแต่สปายอ่ะ ไม่ได้กินสไปซ์
อ้าวไม่รู้จักช่องพี่สไปซ์เหรอ
ไม่รู้จัก
อ่าเก๋ไก่ได้สไลเดอร์
เพิ่งเพิ่งออกมาจากถ้ำอ่ะ
โอ้ย
โอเค ถ้างั้นก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวถ้ายอดวิวสูงๆ
ค่ะ
พี่จะมาถ่ายใหม่นะ
ฝากด้วยฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับครับผมมา โอ้อยู่ที่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ที่ไหนนะร้านอ่ะ
ร้านอยู่บิ๊กซีดอนจันทร์ค่ะ
บิ๊กซีดอนจันทร์เชียงใหม่ถ้าใครที่อยู่เชียงใหม่เปิดทุกวันได้ไหม
เจ้า เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวันแม่ค้าก็คุยดีอย่างนี้ทุกวันท่าน
ไม่มีวันหยุด แต่ว่าแม่ค้าหยุดทุกวันพุธค่ะ
อ๋อ ถ้าแม่ค้านอนอิ่มก็คุยอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
<laughs> ใช่
วันนี้นอนนอนนอนมาเต็ม
ถ้าแม่ค้าแฮงก็ ไม่ต้องไม่ต้องคุยได้เยอะ
<laughs> ถ้างั้นสั่งโกโก้คงจะได้กาแฟแต่ถ้าแห้งใช่ไหม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ